มาดูวิธีการเคลียร์ซับหมึก หรือว่าเคลียร์เคาน์เตอร์ เครื่องปรินเตอร์ Epson แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือว่า สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือ ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ ถ้าไฟล์ที่เราโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะ หรือว่าจากไฟล์ Google ถ้าคนในโหลดมาแล้วอาจจะมีรหัสมาให้ตามที่เขากำหนดไว้ในในเว็บที่โหลดมานะ แต่สำหรับไฟล์ตัวนี้เราวีโหลดมาแล้วก็มีไฟล์ตัวนี้ แล้วก็รหัสก็คือ เอส บี แซด นะสำหรับไฟล์ตัวนี้ ถ้าเราได้มาเป็นไฟล์แบบนี้ ให้เราคลิกขวามือ แล้วก็เลือกคำว่า Extract to ที่เป็นไฟล์เดียวกันกับไฟล์ข้างนอกนะ คือปรินเตอร์ที่มันขึ้นไฟกระพริบสองดวงอ่ะ คือเคาน์เตอร์มันเต็มหรือซับหมึกมันเต็มนะ วิธีวิธีเคลียร์เคาน์เตอร์รุ่นนี้จะยากนิดนึง ก็ใส่รหัส S S B Z ลงไป อ่ะ ใส่รหัสลงไปมันก็จะแตกไฟล์มาแบบนี้นะ นี่ มันจะมีสองไฟล์คือไฟล์ที่เป็นคีย์รหัสกับไฟล์ตัวนี้นะ ทีนี้ขั้นตอนของมันคือมันจะยากนิดนึง เนื่องจากว่ามันมีสองขั้นตอนหลักๆใหญ่ๆ ขั้นตอนแรกให้เราเข้ามาตรงนี้ก่อน แล้วมาคลิกตัวนี้ คลิกขวามือ แล้วก็เลือกตรงนี้นะ แล้วมันจะขึ้นมาเป็นไฟล์แบบนี้ นี่นะ ไฟล์แบบนี้ ให้เราคลิกขวามือตรงว่างๆนี่ก่อน อ่ะ เอาตรงนี้เลยว่างๆ แล้วก็เลือกคำว่า Test Document สร้างโฟลเดอร์เปล่าขึ้นมาก่อน สร้างกระดาษเปล่า แล้วก็ใส่เป็นคีย์สำรองอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ คีย์สำรอง คือสร้างไฟล์เปล่าขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เปิดขึ้นมา เราก็คลิกตัวนี้ขึ้นมา อ่า เอาตัวนี้ค้างไว้แบบนี้ คือถ้าเรายังไม่เคยเคลียร์เคาน์เตอร์ในเครื่องตัวนี้นะ หรือว่าใน Windows ตัวนี้มันจะโชว์แบบนี้ทุกอัน แต่ถ้าเกิดว่าเราเคยเคลียร์ไปแล้วมันอาจจะไม่ขึ้นขั้นตอนนี้ก็ได้นะ เราก็พิมพ์ตัวนี้ลงไปนี่ นี่ตัวนี้นี่ หลังจากจุดสองจุดนี่นะ นี่พิมพ์ลงไปจนจบเลย อ่ะ พิมพ์ลงไป หนึ่งศูนย์ห้าเก้า ใส่ขีดตามมัน F สองห้าเจ็ด นี่ ใส่ตามนั่นเลย หนึ่งหก เอ บี ก็ใส่ขีดไป D C E แปด D C E แปด ขีดอย่างนี้ใส่ไปตามนั้น เก้าสี่หกหก สี่สองสี่แปด เอ้ย สี่สองสี่แปด อ่ะ สี่สองสี่แปด ขีด สองแปด D C ศูนย์ F C สอง ศูนย์ F C สอง นี่นะ คือพิมพ์ให้ครบตามนี้เลย ตามนี้ เสร็จปุ๊บเราเข้ามาตรงไฟล์และเซฟ อ่า คือถ้าขั้นตอนที่สอง รอบต่อไปนะ สมมติเราเคลียร์มันอาจจะไม่ต้องกรอกตัวนี้เราเซฟตัวนี้ไว้เอา ทีนี้เราก็ คัดลอกตัวนี้นะ คลิกขวามือเลือก Copy ก็ได้ หรือจะกด Ctrl A เลือกทึบแล้วก็เลือก Ctrl C Copy ก็ได้ อ่า เสร็จปุ๊บ ให้เราคลิกมาว่างๆตรงนี้ แล้วก็ถอยมานี่ มาไฟล์ตรงนี้ ไฟล์ Client นี่ แล้วก็จะเห็นไฟล์ตัวนี้ใช่ไหม คลิกขวามือตรงนี้ แล้วก็เลือก Run ตรงนี้ Run ปุ๊บขึ้นมา แล้วก็กดตรงนี้ License Manager อันนี้เป็นไฟล์เก่าอยู่แล้วที่มีให้เรากดลบออกก่อนก็ได้ อ่ะ ลบออกไป ถ้าเป็นไฟล์เก่านะ ลงไปให้หมด อ่ะ ให้ ให้ไม่ให้มีอะไร ลงไป เพราะมันจะเป็นเครื่อง ตัวใหม่ พอเสร็จปุ๊บให้เรากดตรงนี้ add license เนี่ย ให้เราเอารหัสที่เรา copy นะ มาวางเนี่ยนะ เอาตัวนี้นี่ ที่เรา copy ตัวนี้นี่ ที่เรา copy ไว้เมื่อกี้นี่ copy มาวางตรงนี้ นี่ สำหรับ ตรงนี้นี่เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ อ่ะ สมมติ เราตั้งเป็นระวี อ่ะ สมมตินะ อันนี้สมมติจะตั้งอะไรก็ได้ ตรงนี้จะใส่อะไรก็ได้ ให้ ให้เรากดเซฟตรงนี้ เซฟปุ๊บ รายชื่อที่เราตั้งไว้มันจะมาโชว์ตรงนี้ใช่ไหมเอ้ย โชว์ตรงนี้ อ่า พอตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย รหัสของเรามันก็มาอยู่นี่ใช่ไหม พอมาอยู่นี่ปุ๊บ ให้เรามากดคำว่า create license key กดตรงนี้ปุ๊บ เนี่ยเห็นไหม มันจะฟ้องขึ้นมาแบบนี้ ก็คือ successful และตัวนี้เห็นไหม สำเร็จ กดโอเค โอเค เสร็จปุ๊บ เราคลิกออกมาข้างนอกเป็นแปลนตรงที่ว่างๆตรงนี้นะ แล้วเราจะเห็นไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาตรงนี้ นี่ มันจะมาอยู่ตรงนี้ แล้วให้เราลากทึบแบบนี้ แล้วก็ copy เอาทั้งหมดเลย นี่ copy พอ copy ทั้งหมดแล้วปุ๊บ แล้วก็ถอยมาไฟล์ตัวนี้ ถอยมาไฟล์นี้นะ เราจะกดลูกศรตัวนี้ก็ได้ แล้วก็เข้ามานี่ใหม่อีกรอบนึง แล้วก็ให้เข้ามา ตรงไฟล์ตัวนี้ ที่มันมีไฟล์ adjustment ตัวนี้นะ อ่า ที่มันเป็นไฟล์ add adjust อ่ะ ที่มันมีไฟล์รูปตัวนี้แหละ แล้วก็คลิกตรงว่างๆตรงนี้ แล้วก็เลือก paste นี่เห็นไหม คือเราเลือกมาวาง paste ตรงนี้แหละ อ่าทีนี้ให้เรามาคลิกตรงนี้ที่เราค้างไว้รอบนั้น กดโอเคออกไป ทีนี้พอเรามาคลิกรอบต่อมานี่ คลิกขวามือ เลือก Run Administrator ปุ๊บ มันจะเป็นไฟล์แบบนี้ขึ้นมาเห็นไหมอ่ะกดโอเคเนี่ยพอกดโอเคปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมาให้เราเข้าไปเคลียร์ได้แล้วทีนี้ แล้วก็ select ตรงนี้ เลือกปรินเตอร์ให้ตรงรุ่นนะอย่างรุ่นหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ก็เลือกตรงนี้ เสียบปรินเตอร์เปิดปรินเตอร์ให้เรียบร้อย ถ้ามีหลายรุ่นก็จะโชว์เห็นไหมถ้ามีรุ่น L หนึ่งพันแปดร้อย โชว์ก็รุ่นนั้นไป แต่รุ่นนี้มันก็รุ่นนี้ นี่ ที่เราสอนกันตอนนี้ สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ กดโอเคตรงนี้สำหรับรุ่นนี้ก็ดูด้วยให้มันตรงกัน ข้างบนนี่ แต่ข้างบนนี่มัน อ่า อ่าโอเคไหม เราดูตรงบน หมวดโมเดลกับตัวล่างสุดให้ตรงกัน แล้วก็เลือกตรงนี้ อ่า เลือกตรงนี้ก็เลื่อนลงมา หาคำว่า what ink page counter หรือคนไหนจะอ่านว่า what หรืออ่านจะอ่านว่า wait ก็ได้ wait ink page counter ก็ได้ แล้วแต่จะอ่าน แต่ไม่รู้มันอ่านว่าไงแหละภาษาอังกฤษ ก็แปลว่า เคลียร์เคาน์เตอร์นั่นแหละที่นี่คำว่า wait ตัวนี้หรือ what ตัวนี้น่าจะแปลว่าทำความสะอาดนะ เพจตัวนี้น่าจะแปลว่ากระดาษ เคาน์เตอร์นี่น่าจะแปลว่าจำนวน อ่า ink ตัวนี้น่าจะแปลว่าแปลว่าหมึก อ่ะไม่เป็นไร แปลว่าอะไรก็แล้วช่างมัน กดโอเคเข้ามา แล้วเราใส่เครื่องหมายถูกตรงนี้ อ่ะโอเค ใส่เครื่องหมายถูกเลย แล้วทีนี้เช็คตัวนี้ไม่ต้องกดก็ได้ หรือจะกดก็ได้ ไม่ต้องเป็นไร ไม่ต้องกดดีกว่าง่ายดี เอาตัวนี้เลย เคลียร์เลย กดตรงนี้ กดโอเค อ่ะโอเค ถ้าเกิดมันไม่มีปัญหาอะไร มันก็จะไม่ error นะ ถ้าเกิดมัน error คือมันมีปัญหาอะไรทุกอย่างแล้ว ต้องนำมาแก้ไขทีหลัง ไม่รู้จะเกิดจากอะไรแหละ เราดูว่ามันจะได้ไหมทำไม่ได้บางทีสาย เนี่ยเห็นไหมมันมีปัญหา error ไม่ได้ อ่ะ ถ้างั้นเราลองปิดปรินเตอร์แล้วเปิดใหม่ดูเผื่อมีเผื่อสายมันหลวมอะไรสักอย่าง หรือหรือบางทีก็อาจจะไม่เกิดจากสายหลวมมาเกิดจากโปรแกรมเราอย่างหรือเปล่า อ่ะ ลองใหม่อีกรอบ เปิดเครื่องใหม่แล้ว เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าเครื่องตัวนี้สายมันจะหลวมนิดหนึ่ง ก็เลยเปิดใหม่ดูอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะ กดโอเคมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยเอาใหม่ อ่ะ กดโอเค เคลียร์อีกสักรอบมันจะได้ไหม เด้เห็นไหมปรินเตอร์สายมันมีปัญหาจริงๆอ่าพอเราทำมาขั้นตอนนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรปุ๊บมันจะบอกว่า please turn off the printer ภาษาเราก็เรียกว่าปิดปรินเตอร์แล้วก็ปิดปรินเตอร์ซะ อ่ะปิดปุ่มปรินเตอร์นะ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนื่องจากไม่มีมือถือไปจับ ไม่เป็นไรพอปิดเสร็จปุ๊บให้เรากดครั้งหนึ่งเข้าไปกดโอเค พอกดครั้งหนึ่งปุ๊บนี่ มันจะฟ้องว่าให้เปิด เอาโอเคเราก็เปิดปรินเตอร์ขึ้นมา โอเคนะ นี่เห็นไหมตรงนี้มันจะบอกว่า turn on the printer and click the button อะไรของมันสักอย่างนี่แหละไปนี่ ไม่เป็นไรพอเราเปิดปรินเตอร์เสร็จปุ๊บให้เรากดโอเคตรงนี้เลย อ่ะโอเคเสร็จปุ๊บพอเสร็จปุ๊บเราก็กด finish ออกไป ตัวนี้เรากด กากบาทไปเลย ตอนนี้ก็ปิดออกไปเลยอ่ะปรินเตอร์ของเราก็ใช้งานได้ตามปกตินะอันนี้ถ้าเคาน์เตอร์มันเต็ม อ่ะโอเค จำได้นะขั้นตอนที่ทำให้ไปดูวิดีโอซ้ำๆเอาถ้าจำไม่ได้